ตัวไหนมันเห่าว่า มันมานอนผ้าห่มตาแล้วมันเห่าเนี่ย ไอตัวไหนมันเห่าวะเนี่ยฮะ ดูซิดูซิ ฮะ ใครเห่า ใครเห่าเห่าเหมือนหมาน้อยเลย หืม เห่าเหมือนหมาน้อยเลย ตัวไหนว่าตัวไหนมันเห่าว่า ฮะ ใครเห่าเอ่ย หืม <laughs> ไอ้ลูกหมาหมาน้อย หมาน้อย <laughs> เห่าไหมลูก หืม น้องทับทิมนะครับ มานอนกับตาเนี่ยนอนในผ้าห่มกับตาเนี่ย มานอนผ้าห่มตาเนี่ย เอ๊ะมือถือก็เป็นยังไงไม่รู้กล้องซูมเข้าซูมออกเอง หืม สวัสดีครับทุกคน หลานน้อยหลานแฝด นั่น น้องน้องทับทิม เป็นไรลูกหืม หืม มานอนกับตาแล้วเห่า อยากให้ตาเล่นด้วยว่างั้นเถอะเหรอ หืม เดี๋ยวให้ตาเล่นด้วยอ่ะหืม หืมไม่นอน หืมเด็กเด้อ หืม เด็กเด้อเด็กเด้อมันไม่นอน <laughs> ไปนอนไป นอนไปตากอดตอบคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่ ตาทำงานอยู่ทำงานให้ เฟซบุ๊ก อยู่ <laughs> เอานอนไป เวลาน้อย น้องทับทิมครับ น้องหงหยกไปนอนกับตัวใหญ่ ไอ้ตัวนี้มานอนผ้าห่ม กับตาที่เตียงนอน ครับผม เออ หมาน้อยเอ้ยหมาน้อย หมาน้อยเอ้ย โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน